เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับแล้วก็อยู่กับมหาเทพลูนด้วยซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาคลิปหรอกแต่ก็อยากเอามาเปิดคลิปไงเออนะฮะ <laughs> มันได้วะจานได้ดิครับก็คลิปนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปลง Final Boss ป๋าซึ่งก็เป็น Final Boss ที่เก่งที่สุดแล้วในเกมนี้นะครับในตอนนี้นะซึ่งในอนาคตก็ไม่รู้ว่าสิบบัญญัติแต่ละตัวเนี่ยจะเก่งหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนเนี้ย patch เนี้ยป๋าเอสคานอร์ที่เป็น Final Boss เนี่ยคือเก่งสุดแล้วนะครับในเกมก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าผมจะใช้ทีมไหนผ่านนะฮะซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันดีว่า Final Boss ป๋าเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยนะจากใจเลยถ้าเกิดว่าการ์ดไม่ขึ้นหรือว่าการ์ดไม่ออกเนี่ยต้องรีสถานเดียวนะครับอย่าไปฝืนนะเพราะว่ามันจะเสียเวลาไงซึ่งทีมที่พี่ใช้เนี่ยเป็นทีมนี้เลยนะฮะนี่เป็นทีมของดัสมานเขียวนะก็มีหลายคนเอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ไอ้นี่คือโปรนะครับทุกคนไอทีศูนย์เนี่ยคือโปรนะฮะก็อย่าไปสนใจมันนะ หมื่นเจ็ดพัน ใครจะทำได้อะวะน่ะมันเยอะเกินโดนแบนแน่นอนนะครับคนนี้โอเคก็นี่นะครับทีมนี้เลยเป็นทีมดัสมานเขียวนะซึ่งก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับได้ถามผมกันเข้ามาหรือว่าแบบทักแชทส่วนตัวมาถามผมนะว่าเฮ้ยพี่ไอทีมดัสมานเขียวเนี่ยมันเล่นยังไงแล้วก็แล้วก็มันผ่านได้เหรอพี่เพราะว่าตัวของป๋าเนี่ยเป็นตัวสีแดงทั้งสองเฟสแต่ว่าดัสมานเขียวเนี่ยเป็นตัวสีเขียวซึ่งมันทำ damage ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะอย่างที่เรารู้กันดีว่าสีเขียวจะไปทำ damage ใส่สีแดงมันก็ไม่เข้าใช่ไหมล่ะซึ่ง key หลักของทีมนี้เลยเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สองตัวที่แบบสำคัญสำคัญเลยนะจะมีตัวของเมลัสคิวล่าแดงนะครับแล้วก็อลิซาเบธนางฟ้านะครับสองตัวนี้เป็นสองตัวที่ขาดไม่ได้เลยในทีมนะฮะแต่ว่าดัสมานเขียวเนี่ยถามว่าขาดได้ไหมขาดได้ใช้เป็นตัวของดัสมานแดงก็ได้แต่ก็นั่นแหละนะครับคะแนนมันจะไม่ได้เท่าดัสมานเขียวไงซึ่งคลิปนี้แหละนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปแนะนำวิธีการเล่นของด่านนี้นะครับว่ารียังไงให้ได้ผลดีที่สุดแล้วก็รียังไงให้ผ่านจะได้ไม่ต้องไปฝืนลงเสียเวลานะครับโดยที่ผมทำคะแนนไว้ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับก็ถือว่าเยอะไหมก็เยอะแหละอืมอ่ะอันนี้นะครับแล้วก็รางวัลเนี่ยคือได้ครบเลยขาดแค่ไอ้ส่วนของเหรียญตานะทั้งหมดนะครับที่ยังไม่ได้แต่ว่าเนี้ยคือได้ครบเลยนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะลดลงจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้คืออยู่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ไงนะครับก็ได้ของตามเนี้ยแล้วก็มีน้องๆบางคนถามว่าไอ้ด่านเนี้ยมีทีมไหนที่มันเก็บคะแนนได้ดีๆบ้างซึ่งผมก็คิดอยู่สองทีมนะครับที่เก็บคะแนนได้นะที่แบบเป็นทีมที่มันส่งผลดีที่สุดแล้วนะครับในด่านนี้ก็จะมีทีมของดัสมานเขียวแล้วก็ดัสมานแดงนะฮะอีกทีมหนึ่งเป็นทีมของเดลิลีแดงเป็นสองทีมที่เก็บคะแนนได้ดีที่สุดแล้วนะครับของ Final Boss ป่านะ ซึ่งระดับ Hell เนี่ยก็จะมีพลังต่อสู้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ คนไหนที่จะลงเนี่ยก็พยายามให้พลังต่อสู้เกินบอส ถ้าต่ำกว่าบอสเนี่ยถามว่าผ่านได้ไหม โอกาสที่จะผ่านเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับในดัน Final Boss ป่านะ ก็พยายามให้พลังต่อสู้เกินบอสนะครับ โดยที่ทีมนี้จะเน้นการสะท้อนเป็นหลักจากอลิซาเบธนางฟ้า แล้วก็เมลัสคิวล่าแดง แล้วก็ส่วนในตัวของจูดเนี่ยเป็นตัว passive สะท้อน ก็ไว้ combo กับ passive ของเมลัสคิวล่านะครับ เป็นตัว undead นะ ซึ่งทำไมทีมนี้เขาถึงใช้ดัสมานเขียวกัน เพราะว่าดัสมานเขียวเนี่ยเป็นธาตุสีเขียวไง อย่างที่เรารู้กันดีว่าบอสในเกมนี้จะตีตัวที่ชนะธาตุก่อนเป็นหลักนะครับ ก็จะมีดัสมันเขียวนี่แหละนะครับเป็นตัวล่อตีน โดยที่ของที่ผมใส่เนี่ย ตัวของอลิซาเบธนางฟ้าจะใส่เป็น นี่นะครับโจมตีนะ ซึ่งใส่เป็นเลือดก็ได้นะเอาจริงๆนะครับ แล้วก็มีตัวของตัวของดัสมันเขียวเนี่ยใส่เป็นโจมตีแล้วก็ป้องกันนะครับ เป็นเซต damage ทั่วไปนะ ตัวของเมสคิล่าเนี่ยใส่เป็นโจมตีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นป้องกัน แล้วก็มีตัวของจูดเนี่ยใส่เป็นเลือดนะฮะ ซึ่งตัวของจูดเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้ลงสนามแน่นอนนะครับ ก็ใส่มาเพื่อเพิ่มพลังต่อสู้เท่านั้นเอง ส่วนตัวละครหลักของเราจะมีด้วยกันอยู่สามตัวข้างหน้านะ คือใช้สามตัวนี้จบเกมทั้ง phase หนึ่งแล้วก็ phase สอง ส่วนอาหารผมจะกินเป็นเพิ่มโจมตีนะ แต่บางคนกินเป็นเพิ่มเลือดก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มพลังต่อสู้ก็ได้นะ แนะนำว่า Final Boss ป่าเนี่ย คือถ้าลงแบบปกตินะครับ แบบ Hard หรือว่าแบบ Extreme เนี่ย แนะนำว่าให้ลงแค่ระดับ Hell เท่านั้น เพราะว่าไหนๆก็จะรีการ์ดแล้วไง ระดับ Extreme กับระดับ Hell มันก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ส่วนตัวนะ โอเคป่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูนะว่าทีมเนี้ยเขาเล่นกันยังไง แล้วก็มีเทคนิคการรีการ์ดยังไงบ้างนะครับ เผื่อคนไหนที่สนใจทีมนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง จะทำคะแนนยังไงให้สูงๆ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบนะ ไปทุกคน โอเค มา ซึ่งเราต้องดูการ์ดในมือก่อนนะว่า มาเรียงยังไงนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ย ผมใช้อลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยเป็นตัวทางซ้ายนะครับ เพื่อให้การ์ด stun มันออกมาตั้งแต่ turn แรก อ่ะ อย่างเงี้ยคือเล่นได้นะ คือการ์ด stun มารวมกันตั้งแต่ turn แรกเนี่ยคือเล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าตาไหนที่การ์ด stun ไม่มี turn แรกเนี่ย แนะนำว่าให้รีนะครับจะดีกว่า แล้วก็ stun ป่าไป turn แรก แล้วก็ใช้ดัสนะครับ รวมการ์ดมาแล้วก็ตีไป นะฮะ มา turn แรกก็ stun ป่าไปหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ใช้ดัสตีไปนะฮะ ซึ่งถามว่าแรงไหมก็ไม่ค่อยแรงหรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill หมู่ พอป่าโดน stun เนี่ย เห็นไหมว่า turn สองเนี่ยป่าจะไม่มี buff บนหัวแล้วนะครับ มันก็จะตรงกับ ulti ของป่าพอดี แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย นอกจากว่าการ stun ใน turn แรกจะรวมกันแล้วนะครับ ใน turn สองหรือว่า turn สามเป็นต้นไปเนี่ย ก็ต้องทำให้ตัวของน้องอลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยมี ulti ตั้งแต่ phase แรกนะครับ เพราะว่าใน phase สองเนี่ยบอสจะทำการใบ้เกต ulti ใช่ไหมล่ะ อลิซาเบธก็จะไม่มี ulti มันก็จะเล่นไม่ได้นะ ก็คือคิดง่ายๆเนี่ยใน phase แรกควรมีดัต ulti เต็มนะครับเพื่อจะยิง ulti ใน phase แรกนะครับยิงป่านะเมื่อเลือดป่าต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับจะดีมากเป็นการ play safe ไงแล้วก็ ulti ของน้องอลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยเพื่อเอาไว้ใช้ใน phase สองนะครับแต่ว่าใน phase สองเนี่ยจะโดนใบ้สอง turn นะครับก็ต้องมี skill โล่ด้วยหนึ่ง skill นะครับเพื่อใช้การบอสใน phase สอง โอเคเห็นไหมพอเข้า turn สามเนี่ย ulti ของดัสมานเขียวจะมาแล้ว แนะนำว่าต้องเก็บบอสภายใน phase สาม แล้วก็เห็นไหมว่า passive ของน้องอลิซาเบธนางฟ้าจะทำงานแล้วด้วยนะครับเป็นการตายเกิดหนึ่งครั้งนะ เพื่อการ ulti ของบอสนะครับหนึ่งครั้งใน phase แรก มันจะตีใส่ดัสมานเขียวชัวร์นะฮะเป็น pattern ของบอสนะ มาแล้วก็ใช้นี่เลยนะครับ debuff ของแมสซิล่าไปตาม step นะหนึ่งครั้งก่อนแล้วก็ใช้แมสซิล่านะครับยิงไปเพื่อ play safe หนึ่งใบนะ แล้วก็ใช้นี่เลยดัสมานเขียวนะครับ ulti ไป ก็น่าจะตายชัวร์นะรอบนี้อืม ตีไปโอเคสองหมื่นหนึ่งก็เข้าอยู่นะเห็นไหมว่าบอสมันเกินครึ่งหลอดแล้วนะครับเลือดก็ใช้ ulti ไปได้เลยนะ ซึ่งบอสก็จะตายชัวร์นะครับ phase แรก แล้วก็แนะนำว่าก่อนที่จะลงบอสตัวเนี้ย น้องๆหรือว่าพี่ๆควรปั้นตัวด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาตัวเปล่าๆเปลือยๆไปลงนะไม่ไหวนะครับต้องปั้นตัวด้วยปั้น ulti ด้วย มา พอเข้า turn สองเนี่ยเห็นป่ะอย่างที่บอกไปว่า ulti จะโดนใบนะครับสอง turn นะ ในสอง turn นี้เราต้องกันให้ตัวของดัตเนี่ยอยู่บนสนามได้นานๆที่สุดนะครับแล้วก็ตัวของแมสซูล่าเนี่ยอยู่บนสนามนะครับอย่างนั้นแตกแล้วก็ผ่านการ์ดในมือไปหน่อยแล้วกันนะครับตานี้ไปผ่านการ์ดในมือไป นะครับเพราะว่าแบบมันลกมือไงไปใช้ไปเลยนะ แล้วก็ความพิเศษของบอสใน phase สองเนี่ยคือบอสมันจะไม่โดน debuff นะครับคือเข้า turn ของบอสเนี่ยจะลบ debuff ออกทันทีนะฮะ แน่นอนว่าบอสจะไม่โดน stun แล้วก็ใบ อืม พอตีดัสมานเขียวเนี่ย passive ของแมสซิล่าจะทำงานนะครับเพื่อให้ตัวของดัสมานเขียวเนี่ยเป็น undead turn นี้เราก็ใช้ skill โล่ไปก่อนเพื่อ play safe เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเห็นป่ะบนหัวของบอสเนี่ย มันจะมี skill สับด้วยนะครับต้องระวังนะ ไอ้การ์ดสีแดงเนี่ยนะครับบนหัวนะเป็นการ์ดสับของบอสเราต้องใช้ skill โล่เพื่อป้องกันไปก่อนนะครับอย่างนั้นตัวแตกตายแน่นอนนะฮะ ป้องกันไว้เพื่อ turn หน้านะครับ turn หน้าเราใช้ ulti ได้ไปเราก็ใช้โล่ไปก่อนเพื่อ play safe นะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง skill ทั้งหมด
みんなのためです。
มากางโล่ไปแล้วก็ยิงไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอสจะสะท้อนได้แรงขนาดไหนนะครับ แต่ตอนนี้คือป้องกันไปก่อนนะอ่ะบอสก็เพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่มเลือดด้วย ตีดัสมาแต่ว่าตีไม่เข้านะครับเพราะว่าติดโล่นะฮะแล้วก็ตีมาปึบปึบ skill ของบอสเนี่ยจะแรงมากถ้าไม่มีโล่เนี่ยเผลอๆแตกไปเลยนะครับเมื่อกี้ อ่ะพอเข้า turn นี้ก็ถึงเวลาแล้วแหละมันจะพอดีกับบอสมี ulti พอดีเราก็กางโล่ไป ulti ของอลิซาเบธนางฟ้านะ แล้วก็ใช้ดัสไปหน่อยก็คือว่ามันไม่ต้องใช้การ์ดเลยแล้วแหละ <laughs> นะฮะเน้นโล่นะตอนนี้ คือแบบล่อให้ฝ่ายโจมตีมาเอออีกฝ่ายก็จบนะครับ ulti มาชัวร์แน่นอนเพราะว่า turn สามเนี่ย ulti ของบอสจะมีพอดีนะครับ มาป๋า ulti มา เป็นไงดอกละสี่ล้านแล้วดูสะท้อนกลับไปโอ้โหเรียบร้อย ป๋าตัวแตกห้าล้านกว่า โคตรแรง นะครับสะท้อนกลับไปโคตรแรงเลือดป๋ามีไม่พอห้าล้านนะก็ตายไปนะครับแต่ว่าถ้าเลือดป๋ามีพอก็คง regen เลือดมาใหม่นะฮะแต่ไม่พอไง โอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะทีมนี้นะครับทีมของดัสมานเขียวซึ่งในตอนนี้คือเป็นทีมเดียวนะครับที่เก็บคะแนนได้สูงสุดแล้วนะครับของทีมทั้งหมดนะฮะทีมดัสมานเขียวนะ แต่ผมไม่รู้ว่า แปดพัน คะแนนนั่นเขาแบบไปเก็บกันอีท่าไหนนะครับน่าจะทำ quest หมดเลยมั้งนะ แต่ก็ไม่หมดนะครับเพราะว่าทีมนี้มันมีอยู่ quest หนึ่งเป็น quest ที่สี่นะครับทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีตัวลบ buff นะครับก็ทำไม่ได้ไม่มีตัวแช่แข็ง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราได้มา ห้าพันเจ็ดร้อย ก็โอเคแล้วแหละ ไม่ได้แย่นะก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับเป็นแต้มที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ใครที่จะเล่นทีมเนี้ยถ้าเกิดว่าผ่านนะครับสมมุติว่าผ่านเหมือนผมเนี่ย จะการันตี ห้าพัน แต้มขึ้นไปเพราะว่าจากที่ลองดูจากหลายๆคนมาแล้วเนี่ย ก็เกินนะเกิน ห้าพัน แต้มนะครับอืมต่อให้ quest ไม่เสร็จก็ตาม โอเคคลิปในวันนี้ก็มาบอกวิธีแล้วนะว่าทำยังไงทีมนี้มันผ่านยังไงนะครับแล้วก็ทีมนี้เล่นยังไงนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นก็ปั้นดัสมานเขียวมานะครับปั้นดัสมานเขียวมาแล้วก็ปั้นตัวของน้องอลิซาเบธนางฟ้าให้มันสุดนะครับ ulti นี่เยอะๆไว้ก่อนนะสะท้อนกลับไปทีนี่บอกเลยว่าตัวแตกก็อย่างต่ำอะอย่างต่ำ ulti ต้องควรสักสี่ขึ้นไปนี่คือโอเคแล้วแหละถ้าเกิดไม่ถึงสี่เนี่ยอาจจะไม่ถึง ห้าพัน ก็ได้นะแต้ม อาจจะได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย นะครับอืมแต่ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับแต้ม สี่พัน ก็ไม่ได้น่าเกลียดได้อยู่นะได้อยู่โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจมคลิปไลน์นะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม